ค่ะสวัสดีค่ะ บริษัทของเรานะคะเพชรไทยวงทองเหลาขายเพชรนะคะ อันนี้สมมติว่าเป็นเพชรนะคะ ค่ะผลิตภัณฑ์ของเราได้เปิดคอลเลคชันใหม่ โดยเพชรจะผลิตใน1ชุด ซึ่งจะมี6ชิ้นนะคะ 3 4 5อันนี้แหวนเพชรนะคะ โดยจะผลิตจากเพชรแท้ 100% นะคะ โดยเพชรจะนำเข้าจากดาวพลูโตนะคะ ชื่อชุดนี้นะคะชื่อชุดว่า Sunshine Love นะคะ การผลิตของเรานะคะ จะผลิตตามออเดอร์ที่สั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพชร hard หินเพชร hard ทองหรือว่าเพชรไดนาไมต์เขาจะเป็นการสอดไส้ ทองคำขาวใช่ไหมคะแต่ของเราจะเป็นทองคำดำค่ะ ค่ะกลยุทธ์ในการผลิตนะคะ สินค้าของเราเหมาะแก่ผู้ที่มีอันจะกินนะคะ หรือที่เรียกสั้นๆว่าไฮโซ ส่วนราคานะคะ ราคาเป็นกันเองค่ะ ซื้อน้อยแถมเยอะซื้อเยอะแถมน้อยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5 ล้านบาทนะคะ สโลแกนของร้านนะคะ ใส่สนลดเชื่อเบื่อทวงค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ขอนิดนึงได้ไหมคะ ขอนางแบบสองคนนะคะ เดินแบบโฆษณาสินค้าให้ดูนิดนึง เอาเลยค่ะสองคนเดินแบบโฆษณาสินค้า
โชว์คอลเลกชัน
แต่พี่ขอนะคะ เดินเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะ มันต้อง present สินค้าจะทำยังไง ต้องหยุดเป็นจังหวะไหมหรือเพลงอ่ะ
เอ๊ะพี่ เอ๋ลำเอียงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ยอมเพียงค่ะขอสักนิดนึงเถอะ
เหมือนโฆษณาสินค้าเพราะว่าเหมือนจะเริ่มขายให้คนอื่นก่อนคนอื่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ